พูดไม่ ใช่ไหมมันเข้าไปในใจแล้วมันรู้สึก
ใช่
ทำให้เราหลุดได้ โล่งไหม
โล่งค่ะ
จากการที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เป็นผู้มีธรรม เราเป็นผู้มีจิตเมตตา
ใช่
แต่ทำไมถึงไม่มีผู้ชี้แนะ มันยังมีอะไรขวางอยู่นะจังหวะชีวิตเนาะเข้าใจนะในวันนี้ที่ได้มาพบกัน มาอุปสรรค มาขวางไว้ได้ วันนี้ถือว่าเป็นบุญ ที่มี มา และได้มาพบกับพระมารดาที่นี่ นะและขอให้เชื่อว่าการมาในวันนี้จะเป็นหนทาง ที่เปิดทางสว่างให้กับชีวิตเราได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งจงเชื่อมั่น เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
พลังแห่งความสุข พลังแห่งความศรัทธา จะนำพาให้เราเห็น สัจธรรมในชีวิตมันมีสองด้าน และเราจะเห็นความสุขที่แท้จริงวันนี้ลูกจะได้พลังกลับไป ใช่ไหม วางจิตแล้วก็พิจารณา รู้ว่าอำนาจแห่งความดีอำนาจแห่งกรรม เราจะทำอย่างไรที่วิบากกรรมที่มาขวางเราก็ต้องใช้อำนาจแห่งความดีและขอบารมีธรรมบารมีเทพในสิ่งที่เราศรัทธาในพระพุทธศาสนา เราก็ปฏิบัติบูชาในการถือศีล ปฏิบัติทำสมาธิแผ่เมตตา และการที่เรามีศรัทธาต่อพระแม่อุมา ต่อเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังที่หนุนให้เรา สมหวังมากยิ่งยิ่งขึ้นเข้าใจนะ วันนี้เราได้มา พิจารณาจิต แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เรา ฝังความคิด ด้านลบ ความล้มเหลว ให้กับตัวเอง เพราะว่าอะไรเพราะเราเจออุปสรรค เพราะเราเจอความเรียกว่า วชิกาเดรียส ไม่มั่นคงในชีวิต เราเจออะไรที่เรียกว่า มันทำลายความเชื่อมั่นในตัวเรา มันก็เลยทำให้เราขาด ความชัดเจน วันนี้ จากนี้ไปลูกจะต้องชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำและเชื่อมั่นว่าชีวิตเราจะเป็นเรียกว่า ต้นแบบ ให้กับผู้คน ให้กับ ผู้ที่ อยู่ในเรียกว่า เป็นไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารหรือใครก็แล้วแต่ เราจะดึงเขาเหล่านั้นขึ้นมา และตัวเราจะเป็นพลังที่เข้มแข็ง ให้กับครอบครัวแล้วก็คนรอบด้านนะลูกนะ
ค่ะ
เชื่อไหม ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้มีพลังไหม
มาก
ใช่ไหม
มากหนูไม่เคยเจอรู้สึกว่าจิตใจมันอ่อนแอมาแต่เราก็ทำให้คนว่าเราเข้มแข็งแต่ข้างในลึกๆมันไม่ใช่ อ่อนแอมาก
วันนี้ มาแล้ว จี้จุด รู้สึกว่าพอจี้เข้าไป จุดในใจเรามันใช่ แต่ลูกไม่มีเรียกว่าลูกมีความเข้มแข็ง ลูกไม่อ่อนไหว ไม่อ่อนแอนะ มีพลังอยู่ในตัวเองนะ
ค่ะ
บางคนน่ะร้องไห้ละ แต่ลูกไม่ร้อง แต่ลูก มีความเข้มแข็งออกมา นี่แหละคือลูกแห่งพระมารดาที่แท้จริงเข้าใจยัง คือเป็นหญิงแกร่ง แล้วก็หญิงเก่ง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในความดี ไม่อ่อนไหวและไม่อ่อนแอ
หนูเชื่ออย่างนั้น
เชื่อไหม
มาก เพราะทั้งชีวิตหนูทำแต่ความดีแต่มันเหมือนว่า อะไรมาขัดหนูไม่หมด ทำไมหนูไม่ประสบผลสำเร็จ
วันนี้เราจะได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะ
ค่ะ
และขอให้ผ่าน แล้วก็เมื่อผ่านเจริญขึ้นสำเร็จ แล้วก็จงเป็นผู้นำพาคนให้พ้นทุกข์ได้ และเป็นผู้ที่สามารถมีเมตตา แล้วก็แบ่งปันให้กับผู้คนได้ เพราะว่าชีวิตเราอะทุกคนน่ะเกิดมาน่ะล้วนชดใช้กรรม เมื่อถึงวาระเราต้องสละร่าง จิตวิญญาณเราต้องไป เราต้องทำความดีเท่านั้น เราเมตตา เราให้กับผู้คน เราช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ให้ได้ เราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เรา ได้ส่งมาในการสร้างกรรมดีในชาตินี้ เข้าใจนะ เป้าหมายในชีวิตของทุกคนนะ ความสำเร็จคืออะไร ทรัพย์สินเงินทองเอาไปไม่ได้เลยสักอย่างนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรามีเพื่ออะไร เรามีเพื่อเรียกว่าทำนุบำรุงศาสนา เรามีเพื่อทำความดีดูแลครอบครัว แล้วก็ ทำความดีในชาตินี้ให้ได้สมบูรณ์เท่านั้นเอง พอถึงเวลา วาระเราที่จะต้องลาโลกนี้ไป อะไรก็เอาไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายตัวเอง ไปได้เพียงบุญกับบาป จิตวิญญาณที่เราจะต้องพาไปเท่านั้นเอง คนทุกคนนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังมีความโลภ ยังมีความหลง ถ้าเราปลงได้ ถ้าเราวางได้ ถ้าเราไม่ยึดในสิ่งที่เราได้มาแล้วเราเสียไป เรามองเห็นสัจธรรม เราเห็นกรรม ใช่ปะ กฎแห่งกรรม เราเห็นสัจธรรม มีคนรักเรา ก็ต้องมีคนเกลียดเรา มีคนชื่นชมเรา ก็ต้องมีคนนินทา เป็นธรรมดา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเรารวยได้ เราก็จนได้ นี่คือเป็นสัจธรรมที่เราจะต้องพบเจอ นี่คือความจริง เข้าใจนะ พอเรายอมรับมันได้ เราเข้าใจมันได้ เราจะมีพลังอยู่ในตัวเอง และเราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันสอนอะไรเรา ทุกข์ เราเห็นสุขในทุกข์ไหม พอเรามีสุข มีเงินมากมาย เราเห็นทุกข์ในสุขนั้นไหม มันมีทั้งสองด้านนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา อย่างที่เราเป็นไป แล้วมาพิจารณาด้วยสติปัญญา มันจะได้เห็นผลแห่งเรียกว่าสัจธรรม และจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีภาวะที่เปลี่ยนไป ชีวิตเราก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้ เป้าหมายในชีวิตในทางโลกคืออะไร เราต้องมี เป้าหมายในทางธรรมเราคืออะไร เราก็ต้องมีทั้งสองด้าน เราเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้เราเข้าใจแล้วว่าการที่เราศรัทธาบูชาเทพ ไม่ใช่ความงมงาย แต่เราต้องมีสติและเราต้องมีความเมตตา เราต้องมีความเสียสละมากกว่าผู้อื่น และเราต้องมีความเข้าใจในโลก โลกธรรม เรียกว่าทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งสองด้าน เพื่อจะพาให้จิตวิญญาณเรานั้นน่ะสมดุลไง เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
พอเราสมดุลแล้วเราจะเข้าใจทั้งทุกข์และสุขอะ เราจะอยู่กับทุกข์ได้ และเราจะไม่หลงกับความสุขจนเกินไป เราจะไม่หลงมายาไง วาระแห่งกรรมดีเราก็จะเปิด เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะ
<laughs>
อยากหมดกรรมเร็วจังเลยค่ะ
เออ ฟังแล้วเข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มาที่นี่